สวัสดีผู้ติดตามทุกๆคนเลยนะครับผม คุณอยู่ในช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 17 เดือน 11 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศถุงทรายนะครับผม ช่วงเวลา 13:35 ถึง 14:35 เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำนะครับผม ครับสภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ ครับสภาพอากาศถุงทรายนะครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย